เอ้ย ที่นี่ที่นี่คือที่ไหนกัน เอ้ย หัวใจนี่หว่าโอ้โหสุดยอดเลย เอ๊ะ ว่าแต่เรามาทำอะไรที่นี่ ฉันจำได้ว่า ครั้งล่าสุดมัน สวัสดีสวัสดีครับกาวเวอร์ผมปังปอนในรายการที่ดิศาสตร์ทำอะไรล่ะแกแม่ง วันนี้ก็อยู่กับผมนายปังปอนเซอร์ซ่าตาลีบันนั่นเลยครับถ้ามีคำว่าตาลีบันก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าคำนี้ผมขอลอกมิสเตอร์ทีมานะครับ ครับ ตามจากภาพ teaser แรกนะครับ ทางนั้นเราจะไปกันต่อเลยนะครับ รู้สึก เอ๊ะ แล้วฉันชื่ออะไรอ่ะเนี่ย เอ๊ะ ฉันจำอะไรไม่ได้เลย อ้าวโอ๊ยเจ็บเจ็บว้าย นี่บ้านใครเนี่ย โฮมปอนชาแนลเหรอ ชื่อกากใช้ได้ โอ้ ของใครวะเนี่ยเยอะโคตร เอ๊ะ ไดมอนด์งั้นเหรอ เอ๊ะ ทำไมรู้สึกแปลกๆ พองปอนฮะ เหมือนมีคนเรียกเลย ใช่แล้ว ตอนนี้แกอาจจะความจำเสื่อม แต่ว่าถ้าแกจำอะไร แต่มันก็ดีสำหรับฉัน ดีบ้าอะไรฟะคนก็จำอะไรไม่ได้เลย แกจะได้ แกจะได้ จำฉันไม่ได้ และใน และตอนนี้ แกก็มาที่โลกของฉันไม่ได้เพราะโลกของฉันอยู่ในอนาคตอย่าบอกว่า ฉันย้อนอดีตมาใช่แล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าก็จะอยู่ในอดีตตลอดไป ถ้าเจ้าไขปริศนาไม่ได้ เจ้าก็ไม่มีทางชนะข้าได้ฮ่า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  หน่อยเนี่ย เออ ทำไมรู้สึกแปลกๆ ไม่เคยเป็นแบบนี้มา ก่อนไม่ใช่ละ เมื่อพระอาทิตย์ขึ้น เฮ้ย ต้องไปคุยกับท่านแม่มด ที่นี่ที่ไหน ไปที่หอสมุด เอาเลยนะ ลุยเลย สามสิบนาทีต่อมา เอ้ย ไม่ได้ ฮะ ทำไมกัน ทำไมถึงเป็นแบบนี้ เพราะอะไร เอ๊ะ มันต้องมีฮะคุณลุง เฮ้ยแกมันใครวะอย่ามายุ่งกับฉันนะเว้ย คุณลุงครับผมมีอะไรจะถาม อะไรที่นี่ที่ไหนนะครับ คิวโคซุซิเต้น่ะ นั่นแหละครับ ว่าแต่เมืองนี้ สร้างแต่พศอะไรครับตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยห้า สิบนะโอ้โห แล้วตอนนี้กี่ปีแล้วสร้างมากี่ปีแล้วครับ ก็สร้างมาสองปีแหละฮะสองปี อ๋อ ไม่อยากมาคุยกับผมเลยผมไปแล้ว โอ้คุณลุงก็ช่วยอะไรไม่น้อยโอ้โห ฮะ อ้าวอะไรวะ water น้ำ โอ้โห รู้เลยเดินไปตกน้ำแน่นอน go to city เออ เดี๋ยวนะ เอ ที เอ็ม ถ้า buy หมายถึงจ่าย วงเล็บอ๋อเขาหมายถึง ถ้าใช้บริการ เอ ที เอ็ม นี้ต้องจ่าย สองพัน บาทอ๋อ ไอ้เกียน ต้องตอบคำถามสิบแปดคูณสิบแปดคูณศูนย์บวกหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ดเท่ากับเท่าไหร่ตอบครับหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ดึงดิดึงดิงดิดึงดิดึงดิง ฮะ มาเลยเนี่ย ฉันจะต้อง เอ๊ะ มืดไวจัง ปังปอนอีกแล้วอีกแล้ว แกต้องมาหาฉันสิ อ้าวแล้วใครไอ้บ้านี่เนี่ยมันบอกให้ไปมาไปหาแล้วจะไปรู้เนี่ยว่าอยู่ที่ไหนเนี่ย แต่แกเดินตรงไป ในทางที่มืดมน แกจะเจอแสงสว่าง ซึ่งนั่นก็คือประตูเนเธอร์ หมายถึงประตูนรกแฮะ เออใช่ เมื่อแกมาเสร็จแล้ว ไว้เจอกัน มันบอกให้เราไปหาที่ประตูเนเธอร์ ต้องแย่แน่นอน ไปแล้วนะ ดืดตืดึง อย่า